สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันอังคารที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ดร.แต๋วก็อยากจะมาเล่าความฝันช่องกบนาให้ฟังนะ ช่องกบนาเขาเล่าความฝันดีๆให้ฟังเนาะ เราก็อยากจะมาเล่าต่อนะคะว่าความฝันที่ผีป่าช้านะคะ บอกเลข สามหกเจ็ด นะ บอกว่าให้ขายนาซื้อเลยเนี่ย มันหมายความว่ายังไงเนาะ อ่า เรามาฟังกันนะ ว่าขายนาซื้อเลยเนี่ย มันหมายความว่ายังไงกันเนาะ
ผีน่าจะเห็นผีนะครับ เพราะว่าเพิ่นว่าแนมเห็นหยังสักอย่างแต่ว่าได้ยินเสียง ยินเสียงแบบตะโกนออกมาเลยว่า ขายนาซื้อโลด ขายนาซื้อโลดเลขตัวนี้ มึงซื้อ มึงขายนาซื้อโลด มึงขายนาซื้อเลย เราได้ยินประมาณนี้ครับ คือสามหกเจ็ดแล้วว่าดังดังออกมาจากปราสาทใช่ไหมครับดังเราก็เลยว่าอุ๊ยมันแปลกดี แปลกทั้งทั้งแปลกน้ำทั้งย่านน้ำแค่ผ่านซื่อผ่านปุ๊บแล้วก็แรกมากกับมาฝัน ผีปราสาทบอกเลข ขายนาซื้อเลยครับว่าซั่น
ขอบคุณกบนาขอบคุณป้าไพจิตรมากนะคะ ที่เล่าความฝันดีๆให้ฟังนะคะ ความฝันของป้าไพจิตรก็คือผี ผีป่าช้านะคะ บอกว่ามึงซื้อโลดเลยนะ ขายนาซื้อเลยนะ สามหกเจ็ด ขายนาซื้อเลยนะ สามหกเจ็ด อ่า ความฝันของป้าไพป้าไพจิตรหมายความว่ายังไงเนาะ ถ้ามองมองอันแรกเลยนะคะ มองอันแรกอาจจะหมายถึงเลขนี้ก็ได้นะคะ เลขพระพุทธศาสนาก็คือเลขพระพุทธเจ้าประสูตินะคะ อ่า ประสูติปุ๊บก็เดินได้เจ็ดเก้าเลยนะคะ ก็คือเอาสามบวกหกได้เท่ากับเก้านะคะ เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าก็มาแปล อ่า ขยายเลขนะคะ ก็เป็นเจ็ดสิบเก้า เก้าสิบเจ็ดนะคะ จะเป็นตรงนี้นะคะ แล้วก็พูดถึงป่าช้า ป่าช้าก็อาจจะพูด อ่า ตรงข้ามกับความเร็วนะคะ ป่าช้า ช้ากับเร็วนะคะ เพราะว่า อาจจะหมายถึงท่านนายก ชาติชายชุนหวัน เนื่องจากว่า เนื่องจากว่าท่านน่ะเป็นนายกคนที่สิบเจ็ดนะอ่า เปลี่ยนสนามรบนะ เป็นสนามการค้า พอสนามการค้าปุ๊บสมัยนั้นอ่ะ ทำให้จัน อ่า สิน ขายที่ดินน่ะ พวกที่ดินเจริญรุ่งเรืองมากเลยนะคะ บูม บูมมากเลยนะคะ ในการที่แต่ละคนก็จะขายอสังหาริมทรัพย์นะคะ ขายที่นา อุ้ย บ้านช่องห้องหอขายกันหมดเลยนะคะ ขายแบบขายคล่องเลยนะคะ ท่านนายกชาติชายท่านเกิดวันที่ ห้า เมษายน สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม มี หกสามไหมคะ มี หกสาม ใช่ไหมอ่า แล้ว แล้วเสียชีวิตวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด อ่า ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะคะ เพราะ แล้วก็เป็นนายกรัฐมนตรีวันที่ สี่ สิงหาคม สองห้าสามหนึ่ง สิ้นสุดวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เพราะว่า มีการรัฐประหาร อ่า วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะ มีการช่วงชิงอำนาจกันนะคะ มีการช่วงชิงอำนาจ อ่า มีการช่วงชิงอำนาจ เขาก็เลยบอกว่า เออ นี่ไง ให้ไปซื้อไง สามหกเจ็ด สามหกเจ็ด สามก็คือปีขานก็คือปีเสืออืมน่ากลัวมากไหมน่ากลัวไหมแล้วก็หกหกก็คือมะเสงงูงูเห่านะคะสิบสามตัวอืมน่ากลัวมากเลยใช่ไหมคะอ่ะเจ็ดเจ็ดมาเมียมาเมียก็คือม้านะคะม้าก็คือยาบ้ายาม้านะคะอืมน่ากลัวมากๆเลยนะคะไออันเนี้ยมันเป็นโค้ดมันเป็นโค้ดนะคะสามหกเจ็ดเนี่ยมันคือเสืองูม้าอืมน่ากลัวทั้งนั้นเลยนะคะอืมน่ากลัวมากเลยนะคะแล้วทีนี้อ่าท่านนายกชาติชายอะนาชาตินะเขาก็เป็นฉายานายกว่ามิสเตอร์อินโดจีนเพราะว่าขยายการค้าไปถึงเขตอินโดจีนเลยนะคะแล้วก็มีฉายาว่าบุฟเฟ่ cabinet นะคะฉายารัฐบาลชาติชายก็คือคอร์รัปชันทานไม่อั้นนะคะทานไม่อั้นเพราะว่ามันมีการอพอรัฐประหารนะช่วงชิงอำนาจกันนะเขาก็เลยใช้คำว่า บุฟเฟ่ cabinet เนื่องจากว่าจะได้เป็นเหตุผลในการทำรัฐประหารไงว่าเออรัฐบาลชุดนี้นะอุ้ยทุจริตคอร์รัปชันแบบนั้นนะคะอ่าแล้วทีนี้นายนายกชาติชายก็มีฉายาว่าปลาไหลใส่สเก็ตเพราะว่าเร็วไงอ่าเร็วปุ๊ดปัดปุ๊ดปัดก็เลยทำให้อ่าป่าช้าก็ช้าไงอันนี้ใส่สเก็ตก็เลยเร็วก็เลยทำให้ฝันเนี้ยก็หมายถึงเลขสิบเจ็ดเพราะว่าเป็นนายกสมัยนายกท่านชาติชายชุนหวันนะคะเลขสิบเจ็ดนะคะแล้วก็เลขอ่าสิบสี่หรือเลขสิบสี่อ่ะเลขเพราะว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้ได้สิบสี่นะได้หนึ่งสี่หนึ่งสี่เก้าเก้าหนึ่งสี่อะไรเนี่ยตรงนี้นะคะอ่าหนึ่งสี่เก้าเก้าหนึ่งสี่ตรงนี้เลยนะคะเหมือนเดิมเลยนะคะอ่าถึงแม้ว่าจะให้ขายนานะขายนาไปซื้อเลขสามหกเจ็ดเขาหมายถึงว่าบอกถึงนายกชาติชายชุนหวันที่ท่านเป็นนายกที่ปูดปาดปูดปาดปูดปาดอ่าเศรษฐกิจดีมากเลยนะคะในการขายอสังหาริมทรัพย์ขายที่ดินขายบ้านอะไรต่อมีอะไรนะคะสมัยท่านเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ